การเวลาที่ต่อเนื่องยาวนานมานับร้อยนับพันปี คนไทยเรามีรากฐานทางวัฒนธรรม และพัฒนาการของสมุนไพรไทย ที่ต่อเนื่องมาอย่างช้านาน ซึ่งนั่นหมายถึงการนำพืชผักสมุนไพรพื้นบ้านที่มีอยู่หลากหลายชนิดในบ้านเรานำมาประกอบปรุงแต่งเป็นอาหารและเพื่อบำบัดรักษาโรค แม้ว่าในปัจจุบันสมุนไพรไทยจะได้รับการปรับเปลี่ยนทั้งรูปแบบและวิธีการผลิต หรือการใช้ไปบ้างก็ตาม แต่กล่าวได้ว่าสมุนไพรไทยยังคงเป็นแหล่งพื้นฐานด้านการแพทย์ยุคดั้งเดิมและยุคใหม่ของสังคมไทยอย่างแท้จริง หากย้อนเวลากลับไปจะเห็นว่าเรามีตำราการแพทย์แผนไทยอยู่มากมาย ที่มีการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมจากบรรพบุรุษสู่รุ่นต่อมาอย่างไม่ขาดสาย ดังจะเห็นได้จากจารึกในแผ่นศิลาตามศาลารายที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ อันเป็นพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ฉบับหลวงที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชดำริให้มีการฟื้นฟู รวบรวมและชำระตรวจสอบคัมภีร์แพทย์ในสมัยของพระองค์และบันทึกเป็นตำราขึ้น เหล่านี้จึงเป็นตัวอย่างรากฐานทางวัฒนธรรมและพัฒนาการของสมุนไพรไทย แม้ในยุคต่อมาการแพทย์ตะวันตกได้เข้าสู่สังคมไทยและได้รับการยอมรับจากประชาชนจนเป็นการแพทย์หลักของประเทศไทยไปแล้วก็ตาม แต่ด้วยความศรัทธาของคนไทยเองที่ยังคงมีต่อสมุนไพรไทยยังคงถูกหล่อหลอม ถ่ายทอด เรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนปัจจุบัน
มันก็มีข้อดีหลายอย่างนะคะ ดีอันดับแรกเลยก็คือหนึ่งหาได้หาได้ง่ายนะคะ แถวข้างบ้านข้างรั้ว แล้วก็สองประหยัดค่าใช้จ่าย โดยก่อนเอ่อที่จะถึงมือหมอเราปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน ถ้าไม่หายเราถึงจะหาหมอ
ปัจจุบันทั่วโลกต่างยอมรับแล้วว่าผลที่ได้จากการสกัดสมุนไพร สามารถให้คุณประโยชน์ดีกว่ายาที่ได้จากการสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ ประกอบกับประเทศไทย มีพืชต่างๆที่ใช้เป็นสมุนไพรได้อย่างมากมายนับหมื่นชนิดที่รัฐบาลได้สนับสนุนเพื่อยกระดับการพัฒนายาไทยและสมุนไพรไทยและเป็นการสนับสนุนการแพทย์แผนไทยให้เป็นทางเลือกกับประชาชนที่ได้มาตรฐานสามารถนำยาสมุนไพรไทยมาใช้ควบคู่กับยาแพทย์แผนปัจจุบันได้อย่างถูกต้องและครบวงจร
นะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่จากข้อมูลนะหลายๆพื้นที่หลายๆหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุข เราให้บริการด้วยการแพทย์แผนไทยเรื่องสมุนไพรเนี่ยจำนวนที่มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ในปีนี้เป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข เราทำเป็นตัวชี้วัด นะครับ ว่าการให้บริการเนี่ยผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลหรือหน่วยบริการของกระทรวงสาธารณสุขร้อยคนเนี่ยขอให้มีการรับบริการการแพทย์แผนไทยเนี่ยหรือทางเลือกเนี่ยสิบสี่คนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า ในระบบบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขนอกเหนือจากที่เรา สร้างความเชื่อมั่นกับประชาชนแล้วเรายังต้องเอามาใช้เป็นวิธีการในการดูแลสุขภาพของพี่น้องคนไทยของเราด้วยครับ
สมุนไพรไทยจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากของผู้คนในยุคปัจจุบันอันเป็นทางเลือกของคนรักสุขภาพที่ก้าวจากตำรับยาพื้นบ้านมาสู่กระบวนการผลิตแบบอุตสาหกรรมซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งยารักษาโรคยาบำรุงสุขภาพอาหารเสริม เครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ที่ผ่านการควบคุมขององค์การเภสัชกรรมและมาตรฐาน จี เอ็ม พี ซึ่งเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกเพื่อผลักดันผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยรูปแบบต่างๆเป็นสินค้าคุณภาพส่งออกสู่ตลาดอาเซียนและตลาดสากล
เรื่องการผลิตสมุนไพรเนี่ย ผลิตให้มีมาตรฐานเนี่ยไม่ใช่เรื่อง เรื่องที่ทำแบบครัวเรือนง่ายๆนะครับเราต้องทำแบบมีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าเป็นมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะเราสนับสนุนให้โรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข นะครับอย่างน้อยในเขตหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่ห้า จังหวัดเนี่ยมีหนึ่งโรง นะครับที่จะผลิตยาสมุนไพรเนี่ยตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี เพื่อจะได้เป็นเครื่องยืนยันกับ ผู้มารักษาว่ายาที่ได้เนี่ยเป็นยาที่มีคุณภาพมีมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรพร้อมใจกันเนี่ยก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยมีความเจริญแข็งแรงมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยนะครับเราได้มีการผลักดันนะครับในเรื่องของนโยบายที่จะให้การแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยผสมผสานไปกับการแพทย์แผนไทยซึ่งที่แต่ก่อนเรียกว่าแพทย์แผนโบราณนะครับคราวนี้ จากการที่เราจะต้องผลักดันเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่จะต้องให้คนซึ่งเป็นผู้ได้รับบริการเนี่ยนะครับ มามีความเชื่อถือในเรื่องของการใช้สมุนไพรนะครับตรงนี้คือทางกระทรวงสาธารณสุขเองและก็ทางรัฐบาลเองเนี่ยได้มีการสนับสนุนมาโดยตลอดในการที่จะ เริ่มที่จะใช้ การให้ยานะครับ ผสมผสานกับ แพทย์แผนปัจจุบัน กับแพทย์แผน แผนไทยเนี่ยนะครับ
เป็นความพยายามนะคะของอภัยภูเบศรที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายด้านยาของประเทศนะคะโดยการที่ให้ประเทศเราเนี่ยพึ่งพาการใช้ยาสมุนไพรนะคะ แล้วก็ลดการใช้หรือการนำเข้ายาจากต่างประเทศเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยสามารถรักษาโรคไม่ว่าจะเป็นโรคง่ายๆหรือป้องกันโรคเนี่ยได้หลายโรคทีเดียว
เมื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การสร้างเศรษฐกิจด้วยภูมิปัญญาไทยที่เรามีอยู่นั้น ยุทธศาสตร์ด้านการส่งเสริมสมุนไพรไทยจากต้นน้ำ กลางน้ำ ไปจนถึงปลายน้ำ จึงถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยให้มีคุณภาพ สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มพูนรายได้ให้กับเกษตรกรพี่น้องไทย และเพื่อให้ประชาชนภายในประเทศสามารถบริโภคสินค้าเพื่อสุขภาพที่มีคุณภาพและราคาถูกกว่าการซื้อสินค้าเพื่อบำรุงสุขภาพจากต่างประเทศแล้ว ยังสามารถช่วยให้ประเทศไทยมีรายได้เงินตราจากต่างประเทศ เพื่อสร้างเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็งขึ้นได้
ในการขับเคลื่อนเบื้องต้นเนี่ย ทางกระทรวงสาธารณสุขเรามีนโยบาย ที่จะ เป็นแผนยุทธศาสตร์สนับสนุนสมุนไพรแห่งชาติซึ่งเราจะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้การสนับสนุนนะครับตั้งแต่ แหล่งปลูกแหล่งแปรรูปแล้วก็แหล่งจำหน่ายนะครับอันนี้ก็เป็นแผนใหญ่
แม้ยุคนี้โลกยุคใหม่ได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ยาแผนใหม่หลากชนิดได้เข้ามาแทนที่คุณค่าของสมุนไพร แต่ใช่ว่าจะเป็นเช่นนั้นเสียทั้งหมด เพราะเรายังมีสมุนไพรไทยเป็นทางเลือกที่ทรงคุณค่าและใช้ประโยชน์ได้จริง สามารถดูแลรักษาสุขภาพตนเองได้ในระดับหนึ่ง อันเป็นการพึ่งพาตนเองที่จะนำไปสู่การพัฒนาการใช้พืชสมุนไพรอย่างยั่งยืนของสังคมไทยในอนาคต สมุนไพรไทยจึงนับเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอย่างแท้จริง